ขณะนี้นะครับจะเข้าสู่ขั้นตอนของการตัดนะครับเรียกว่าผ่าจ้านนะครับ จะเป็นพิธีกรรมทางเหนือนะครับ ก็จะเป็นพิธีที่ หนู
เดี๋ยวจูบมาไถน่ะ ห้ามถอยหลัง
เขาให้ไม่ไหม้
เอาไปขว้างที่ปากประตูบ้าน ประตูกระเช้าน่ะ
ก็จะเป็นคนที่หย่าร้างหรือว่าเป็นแม่ม่ายนะครับ เป็นคนพาออกไป เป็นการทำพิธีเพื่อที่จะทำให้คนที่จากไปไม่ห่วงหน้าพะวงหลังนะครับ ก็คือจากไปอย่างไม่มีห่วงนั่นเองนะครับ ไม่ต้องรีบเนอะ ค่อยๆ ไป
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ นะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ นะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ โอมมะวะ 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 โอมตัดตัดกูตัดจังก็โหน โอมตัดตัดกูตัดคนก็ได้ โอมตัดตัดกูตัดใส่แม่น้ำจำก็ตาย โอมสวาหะ โอมตัดตัดกูตัดจังก็โหน โอมตัดตัดกูตัดคนก็ได้ โอมตัดตัดกูตัดใส่แม่น้ำจำก็ตาย โอมสวาหะ โอมตัดตัดกูตัดจังก็โหน โอมตัดตัดกูตัดคนก็ได้ โอมตัดตัดกูตัดใส่แม่น้ำจำก็ตาย โอมสวาหะ ครับ ไป อยู่พุทธบท โอม
ครับ ตอนนี้นะครับ ทางป้ออาจารย์นะครับ ป้ออาจารย์ลาพันธ์นะครับ ท่านก็ได้ทำพิธีปัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะหื้อน้องเปิ้นเข้าบ้านก่อนนะครับ เข้าบ้านก่อนนะครับ
ก็น่าจะประมาณนี้ครับ